สวัสดีครับ ที่มากันเนี่ย เพราะว่าเป็นคนที่รักความยุติธรรมใช่ไหม ที่มากันเนี่ยเพราะว่าเป็นคนที่จะไม่ยอมให้คนชั่วลอยนวลใช่ไหม ที่มากันเนี่ยเพราะต้องการจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะขยายคนที่จะต่อต้านคนชั่วนี้เนี่ยให้มันเกินกว่าสิบห้าล้านคนใช่ไหม ขอเป็นคำสัญญานะ ตามปกติแล้วเนี่ยคนเราเมื่อผิดศาลตัดสินแล้วควรจะต้องติดคุกแต่ไม่ใช่ไปเป็นสัมภเวสีใช่หรือเปล่า เป็นสัมภเวสีอยู่หลายปีวันดีคืนดีอยากจะสะอาดซะอย่างนั้นซึ่งเราจะยอมให้สะอาดได้ไหม ขณะเดียวกันก็มีคดีที่ยังอยู่ในศาลอีกเกือบสิบคดี เสร็จแล้วเนี่ย มีคนมาถามบอกว่าอาจารย์ ที่เขาทำตอนนี้เนี่ยเขาต้องการจะเบี่ยงประเด็นเพราะเขาล้มเหลวจากการที่จัดการเรื่องน้ำใช่หรือเปล่าบอกเปล่าเลยตรงกันข้าม เขาต้องการจะเอาตัวนี้เนียนเนียนซ่อนอยู่ใต้น้ำต่างหากล่ะ บางคนไปบอกว่าเนี่ยเขาล้มเหลวเรื่องน้ำแล้วเรื่องนี้ขึ้นมาจะเบี่ยงประเด็นไม่ใช่ เพราะเขารู้ว่ามีนักข่าวบางคนนั่งเล่าเรื่องน้ำโดยการเอาตีนแช่น้ำอยู่นั่นน่ะ เขาก็เลยจะพยายามเอาช่วงที่คนกำลังเอาตีนแช่น้ำเล่าเรื่องน้ำซ่อนเรื่องนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่ห้าถ้าพวกเราเผลอไม่ทำอะไรเลยมันจะกลายเป็นปัญหาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นมาวันนี้แล้วเนี่ยจะให้กลยุทธ์ในการที่ต้องต่อสู้ไม่ให้เขาชนะให้ได้ เป็นสิ่งที่เราต้องทำ สติปัญญาของพวกเขาไม่ได้โง่กว่าเรา เราเองยังคิดออกตามหัวข้อนี้ว่า อภัยโทษจะเป็นการเพิ่มวิกฤตของบ้านเมือง เรายังรู้แล้วเขาจะไม่รู้เหรอ เขารู้ แต่เขากำลังทดสอบพวกเรา อย่าสอบตกเด็ดขาด เขากำลังมองว่าพันธมิตรแตกแล้ว เขากำลังมองว่าสีนู้นสีนี้มีจำนวนแค่แค่ สองพัน สามพัน แล้วเขาก็คิดว่าข้าราชการเขาได้ย้ายไปเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วสื่อหลายรายอยู่ในมือเขาแล้วเพราะฉะนั้นเขามั่นใจว่าเขาชนะแน่นอนแล้วเราจะยอมเหรอ เขากำลังทดสอบเราอย่าสอบตก เพราะฉะนั้นวันนี้กลับไปบ้าน ไปคิดไปอ่านกัน ตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมา เสร็จแล้วก็หาที่หาทางตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แถลงข่าวเช้าสายบ่ายเย็นค่ำเป็นร้อยร้อยกลุ่ม ให้กลายเป็นกระแส ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วถ้าสื่อหลักทั้งหลาย ยังไม่เอาเรื่องราวของเราไปปรากฏเราก็จะรู้เช่นเห็นชาติกันแล้วว่าใครเป็นตัวเปรียบเทียบกับจระเข้บ้าง พรุ่งนี้ไม่ว่าจะตามข่าววิทยุข่าวโทรทัศน์ข่าวหนังสือพิมพ์ ถ้าเหตุการณ์วันนี้ไม่ปรากฏในสื่อรายใด ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเขาเป็นสื่อประเภทเปรียบเทียบกับจระเข้ได้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราทำกันขนาดนี้แต่ไม่เป็นข่าว เขาคืออีตัวเปรียบเทียบกับจระเข้แน่นอน แล้วเมื่อมันกลายเป็นกระแสแบบนี้ ไม่ว่าเขาจะยื่นอะไรเข้าไป เราก็จะกลายเป็นอีกกระแสหนึ่งที่ถูกนำไปเปรียบเทียบที่ไม่สามารถจะทำให้เรื่องนี้เนี่ย ยื่นขึ้นไปเป็นที่ระคายเคืองเบื้องพยุคลบาท สิ่งที่เราต้องทำให้ได้คืออย่าให้ไปถึงจุดนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องทำงาน เราต้องทำงาน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหนุ่มสาวกลุ่มแม่บ้านกลุ่มสมาคมศิษย์เก่าชมรมอะไร ตั้งกลุ่มกันขึ้นมา แล้วก็จัดการแถลงข่าวเช้าสายบ่ายค่ำดึก วิธีการจะทำก็คือตั้งกลุ่มพร้อมๆกัน ให้มันเกิดเป็นพลังอย่างมหาศาลว่าต้องการแถลงข่าวในนามกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ ต้องทำให้ได้ เราจะทำอย่างนี้จนกระทั่ง ภายในเวลา ห้าหก วันนี้นะครับ จนกระทั่ง สื่อหลักทั้งหลายของประเทศไม่อาจจะเมินเฉยนำเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นในสังคม ถ้าเขายังเฉยอยู่ เราก็จำเป็นจะต้องเดินไปถามเขาแล้วล่ะ ว่าอยากเป็นจระเข้หรืออยากจะเป็นอะไรที่ไม่ใช่จระเข้ นอกจากนั้น สำหรับคนซึ่งเล่นโซเชียลมีเดียทั้งหลาย ขอแนะนำให้ทำสิ่งต่อไปนี้อย่างด่วน พรุ่งนี้กลับไป นั่งคุยกัน ถกเถียงประเด็นนี้กัน ชี้กัน นะครับ เจอคู่แข่งซะแล้ว พรุ่งนี้นะครับ จัดการนั่งคุยกันแบบเดียวกับเป็นสภาประชาชนห้าคนสิบคนก็แล้วแต่ แล้วนำข้อถกเถียงของเราที่จะไปสะกิดสะเกาเจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการนี้เนี่ย เอาไปลงใน YouTube ให้มันเกลื่อน YouTube ไปเลยนะคะอันนี้ทำให้ได้ทุกคนไปช่วยกันทำ วิธีที่หนึ่งนะคะ อันที่สอง ไปตั้งกระทู้แล้วเข้าไปช่วยกันตอบกระทู้กระหน่ำสุดฤทธิ์สุดเดชว่ากูไม่ยอม นั่นเป็นสิ่งที่ต้องไปทำ ตั้งกระทู้ขึ้นมา คนชั่วจะลอยนวลได้จริงหรือตั้งกระทู้เข้าไป นะฮะ ประเทศไทยเราควรจะมีตระกูลที่มีอภิสิทธิ์กันนั้นหรือ ไม่เข็ดอีกแล้ววันที่สามกรกฎาคมเนี่ย รู้ทั้งรู้ว่าเขาจะให้ใครเป็นนายก แล้วก็โง่เพียงพอในการจะเลือกเอาคนซึ่งภาษาไทยก็ไม่แตกภาษาอังกฤษก็ไม่ดีขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี จู่ๆเราก็จะได้เดือนเรือดำน้ำไปไล่น้ำ เราก็จะได้หญ้าแพรกไปฝางนะขวางน้ำ แล้วเราก็มีเดือนที่สิบสามไม่รู้ใครเกิดเดือนนั้นบ้างไอ้พฤศจิกาคมเนี่ย เรายอมได้อย่างไร ไม่เคยบริหารองค์กรใหญ่โตไม่เคยเป็นสสไม่เคยเป็นอะไร แล้วเรามีความแล้วเรายอมได้ยังไงว่า เขาคนนี้จะจับใครก็ได้มานั่งตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดของประเทศถ้าไม่เรียกว่าโง่เป็นควายให้เรียกอะไร แล้วเป็นยังไงล่ะ แล้วเป็นยังไงผ่านมาสามเดือนเนี่ย สอบผ่านอะไรสักวิชาหนึ่งไหม ภาษาไทยก็ตก ภาษาอังกฤษก็ตกภูมิศาสตร์ก็ตกประวัติศาสตร์ก็ตกการจัดการก็ตก เก่งอย่างเดียวเล่นละคร สอบผ่านวิชาเดียวเล่นละคร ร้องไห้โดยไม่ต้องใช้ยาหม่องอ่าอันนี้เก่งมาก ในขณะเดียวกันเนี่ย ไม่เข้าประชุมเพราะฮอกลับมาจากสิงห์บุรีไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะมาถามอะไรตอบไม่ได้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ คนเป็นผู้นำประเทศ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ ต่อให้ใครประชุมแทน ถ้ามึงยังไม่ได้รายงานกูแล้วมึงพูดเนี่ยมึงยึดรัฐบาลกูเหรอมันต้องถามอย่างนั้นแล้ว คนเป็นผู้นำอ่ะทำเรื่องใหญ่ขนาดนี้และตัวเองบอกไม่รู้อะไร